สวัสดีครับ ตอนนี้ผม TKBKung นะครับ ตอนนี้เกม Minecraft กับ Minecraft mod เอาชีวิตรอดโลกแห่งหนูในโหมด Hardcore กันอีกแล้ว ซึ่งตอนนี้เรารู้สึกว่า พื้นที่ตรงนี้เราทำเป็นที่ enchant ดีกว่า น่าจะดีกว่าเยอะ ไม่มีใครเข้ามาได้หรอก เราจะออกไปล่า creeper ข้างนอกเพื่อเรามาทำกระสุนเพิ่มนั่นเอง ใช่แล้วแหละ แค่ไปล่า creeper แล้วเราก็จะตาย แล้วก็เราก็จบคลิป เรียบร้อยฮะ โอ้ my god เน็ต มีแต่ creeper ค่อนข้างอันตรายไหมล่ะ ดินปืนคืนมหาศาลตั้ง10 อัน เยอะแยะมากมายก็ ข้าเข้าใจว่านี่มันเป็น พื้นที่ที่เป็นโหมด hardcore โหมดเลยมี monster เยอะ แต่จะเป็น monster ใส่ชุดเกราะทองทั้งอันไม่ได้ หนีดีกว่าไว้ไม่อยู่ละที่นี่ ไปกันเลยทุกคน ไป ตอนนี้เราเรื่องหนูอยู่ เราเลยจะต้อง ลืมไปเลยนี่หว่า ว่าหนูเนี่ยทำอาหารได้ งั้นเราก็ต้องเอาหนูนี่ไปทำอาหาร <laughs> ก็จะหนูตัวนี้ฟันหนูตัวนี้น่ารักเนาะ ไหนๆเราก็ได้ดินปืนมาเยอะขนาดนี้แล้ว แล้วก็ มาเตรียมตัว กระสุนนี่ดีมากๆเลยอะ อู้ เยอะจังเลย เยอะแบบมหาศาล มหาศาล มันช่างมากมายเหลือเกิน กระสุนเราเยอะแยะมากมาย ไว้ฆ่ามอนเตอร์หลายตัวก็ยังได้ เก็บเอานี่มาก่อน เฮ้ รู้แล้วจะทำอะไร ที่วาง เนี่ยแหละแรดโฮ ฮ่าฮ่า เจ้าหนูน้อย เราจะวางของแป๊บ ปุ๊บ เอ้ย นี่ครับยังไงเนี่ย ใช้ดินกับหิน แค่เนี้ย เตียว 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 สวยงาม ตระการตาเหลือเกิน ไป ตึง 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 ไม่มีตัวอะไรอยู่แถวนี้ใช่ไหม คงไม่มีใช่ไหม โอ้ นี่ไง ชัดเจนเลย ตาย ตาย thank you ที่ดรอปทองให้ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง โอ้ เนื้อซอมบี้ที่ไม่มีใครต้องการมัน ไปทีหนึ่ง ไปทีหนึ่ง เยี่ยมยอด Oh my god เฮ้ย มันเจ้าจะได้แล้วดีกว่า มันเจ้าจะจัดการเราอย่างเดียวเลย อันตรายมาก มันมาแล้ว ทุกคนมันมาแล้ว มันอยู่ตรงนี้ ฆ่ามัน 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 เมื่อไหร่เช้าเนี่ย อ่ะ ไปนอนเถอะ เราจะไปตอนนี้เราจะไปหาหนูเราจะไป ทำฟาร์ม กัน ซึ่งในการทำฟาร์มก็ง่ายได้เหลือเกิน ก็แค่นี้ แล้วเราก็ต้องไปเอา เรียกว่าเมล็ดพันธุ์ พืช รู้สึกว่าเราจะไม่มีแฮะ อือหือ โอเคอย่างน้อยก็มีอันนี้หนึ่งอันแล้วเนาะ ไป ทำแปลเล็กๆ4ประมาณนี้ก็พอ เราก็จะเอาสีไปตรงนี้ โอเคเรามีข้าวเยอะเหมือนกัน โอเคแล้วก็รอนปลูกตัวแล้วเราก็จะ ไป หาวัวไปเลี้ยงวัว เลยละ อือหือ จืบจืบนะ เลข0ฮะ ฟาร์มวัวของเรา เราจะเอาข้าวไปให้เจ้าวัวกินแล้วมันก็จะมีลูกเราจะฆ่า วัวไปเรื่อยจนกว่าเราจะมีหนังครบ4อัน เราก็จะ <laughs> มันได้ไหมเนี่ยวะแล้วเราก็จะคราฟกระเป๋า เราจะมีกระเป๋าใช้ยังไงล่ะ แต่ทำไมมันไกลจังเลย ถึงแล้วฟาร์มวัวของเรา ตื้อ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  เป็นหนังเกียร์เนี่ย 3 โอเค thank you เหลือแค่นี้แหละ ก็พอละ พอดีเลยอะ ถ้าเราเชือกเนี่ย เราก็จะเอาสิ่งนี้มาทำชีต ต่อไป รู้สึกว่าเรามีของที่เราต้องเก็บไว้ อ่ะ ไป ค่ะพร้อมแล้ว เอานมมา โอเค มันก็จะสร้างชีสให้เราเรื่อยๆ แล้วก็จะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้เลย แล้วเราก็จะคราฟของ ซึ่งของหลายๆอย่างก็อยู่ที่บ้านเรา ซึ่งเราต้องกลับบ้าน ตึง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  เดินทางกลับบ้านมันก็แสนยาวนานเหลือเกิน ขนาดใช้เรือแล้ว <laughs> ใกล้ละ Minecraft อ่ะ ใกล้ถึงละ ฮะ ได้ถึงสักกะที ตึงตึง ครบแล้วสินะ สิ่งของที่เรา ต้องการ ก็คือ ของในการไปแคปเป็นเตียง เอ้ย เป็น กระเป๋ายังไงล่ะ นี่ไง แบ็คแพ็ค <coughs> ในที่สุดเราก็ได้กระเป๋ามาแล้ว กระเป๋าที่ดีจริงๆเลย ดีมากๆ ดีแบบมากถึงมากของมาก ทิ้งมากที่สุด เอ๊ะ เอ๊ะ โอ๊ย โอ๊ย เกือบตายเลย ดูข้างบนดีกว่า เหมืองข้าขอถวายสิ่งที่เรียกว่าชีสให้แก่ท่าน โอเค เหมืองได้รับของที่ดีแล้ว เราก็จะลงไปทางเหมืองมืดๆนั่นดูไหม ดีแล้วกดชิปทัน เอามา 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 เอาวางน้ำอีกทำไมเนี่ย แวว แฟ่ เกือบตาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ตายไปซะ เฮ้ย นี่มันกลุ่มแมลงสาบ กลุ่มแมลงสาบนี่นะ ต้องกำจัดทิ้ง กำจัดทิ้ง แหม โอเคนะทุกคน เราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าใครมาใหม่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บาย